มาลองทำกันนะครับผมก็ไม่เคยทำมาก่อนครับนี่มาลองทำกันครั้งแรกนะครับ
โอเคครับผมจัดไปจัดไป หล่นไปแล้วครับสองลูก
พอครับพอครับพอครับทุกคนพอแล้วครับ เจ้ากบก็มาแล้วครับทุกคน
ปกคนครับปกคน
ไปครับไปครับไปดู
อะไรครับ
หากล้องครับ
โอ้
เอาแล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเด็กใต้ลองทำเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำทำ
วาวมาปลุนครับ
มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะครับมาทำวุ้นมะพร้าวนะครับทุกคนขั้นตอนแรกของเราก็ นี่ครับทุกคน
นี่ครับ โหสูงจังเลยครับผม
มาคอย คอยมะพร้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาไม้ขอยก่อนนะครับทุกคนมาเร็วมาเร็ว
โห ไม่ค่อยยาวเลยนะครับ
ครับ ขึ้นยังไงอะตา แล้วก็แล้วก็ระวัง
<laughs> เดี๋ยวหลบหลบหลบก่อนหลบไม้ถอยก่อน
เอาแบบ ลูกใหญ่ๆนะครับทุกคนเอาแบบลูกใหญ่ๆนะครับเราจะมาทำวุ้นมะพร้าวแบบที่ใส่ลงไปในกะลามะพร้าวนะครับใส่ไป ในได้นะตากล้อง
ลูกมะพร้าวเลยครับ
เออใส่มันเอาวุ้นใส่ในลูกน้ำมะพร้าวนะครับ มาลองทำกันนะครับผมก็ไม่เคยทำมาก่อนครับนี่มาลองทำกันครั้งแรกนะครับ
โอเคครับผมจัดไปจัดไป
จัดไปเลยครับทุกคน ต้องรีบๆหน่อยครับทุกคนไม่ใช่มะพร้าวของตัวเองนะ
<laughs>
เดี๋ยวเจ้าของก็มานะครับ โอ้
จัดไปก่อนครับหนึ่งลูก
เอากี่ลูกดีนะก็สองลูกนะ
ได้ครับได้ครับผม อย่าอย่าพูดเสียงดังนะ เดี๋ยวเจ้าของได้ยิน
โอ้ย
อืม หล่นไปแล้วครับสองลูก
พอครับพอครับพอครับทุกคนพอแล้วครับ เจ้ากบก็มาแล้วครับทุกคน
ปกคนครับปกคน
ไม่เอาตีไม่เอาตีไม่หลักตี
<laughs>
เอาเลยครับทุกคนหลังจากเราไป อ่าเอามะพร้าวของย่ามาแล้วนะครับ ทุกคนไม่ใช่ของใครที่ไหนนะครับของย่าครับ <laughs> เราก็จะมาปอกเอาไปตำวุ้นนะครับ เอาไปใส่วุ้นนะครับ ปอกยังไงแล้วอะตากล้อง
ปกเหมือน
คลิปที่ดูมาเมื่อกี้ปอกยังไงแล้วตากล้อง
ลองตำครับลองตำไม่เคยได้ตำเลย
ลองทำครับลองทำ ทำยังไงดีอะตากล้องเอาเอา ทำแบบนี้ไหมตากล้อง
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมตากล้อง เอาดีๆตากล้อง
เบา เบาเบาเบา
ปิดข้างตากล้องเขาทำข้างนี้ตากล้อง นี่เราทำข้างนี้
เบาๆครับเดี๋ยวย่าได้ยิน
ทำแบบไหนตากล้อง
ไม่เป็นไรครับมันมันไม่ผิดพลาดนะมันสามารถแก้ได้
ทำแบบง่ายๆนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่เคยทำมาเลยนะครับ เนี่ยครั้งแรกครับเด็กใต้ลองทำจริงๆครับทุกคน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันมิ่นจะกินนิ้วครับ อืมมากเกินไปแล้วไหมตากล้อง
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
ไม่เคยทำหรอกครับดูคลิปมาครับแต่ก็อยากกินนะครับอากาศร้อนวันนี้หลังจากฝนตกมาหลายวันนะครับ ตากล้องเป็นอะไร
<laughs> หาทำเลครับ
เดี๋ยวก็จะให้แม่สอนนะครับทุกคน ให้แม่สอนให้นะครับ หามีดคมๆมานะครับทุกคน มีดผมไม่คมครับ
นี่ขนาดแอบรับเลยนะครับเมื่อกี้
เฮ้
โอ้สวยครับสวย
เก่งเหมือนกันนะนี่ จริงแล้วก็ใช้แบบประณีตนะครับทุกคน ค่อยๆทำนะครับแต่ผมก็เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาใต้ก็เรียกว่าลอกลอก ปะเนียนก็เรียกว่าตั้มลอกลอก พี่น้องเอ้ย ขนาดตำลอกลอกยังออกมาสวยเลยครับทุกคนดูดิครับ นั่น นั่น เก่งไหมตากล้องผมเก่งไหมตากล้อง
ใช้ได้นะครับ นี่ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกครับ
ใช่หรือเปล่า
<laughs> เอาความจริงลองมาหลายลูกเลยนะทุกคน ปาดท้ายมันให้ เหมือเหมือนะครับทุกคน มันจะได้ตั้งแบบง่ายๆนะครับ
ตั้งยังไงครับไหนลองดูดิ
เดี๋ยวแป๊บอุ้ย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  ว่าดีๆวุ้นมะพร้าวผมไม่เคยทำมาเลยนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวก็
เดี๋ยวมาลองดูกัน
มาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะกินได้หรือกินไม่ได้นะครับ แต่ก็ให้แม่มาช่วยสอนนะครับ อืม
น้ำแตกครับน้ำแตก
น้ำแตกครับทุกคนน้ำแตกครับ
จะได้กินไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกอะไรมันก็ยากครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
อู้
ประมาณนี้นะครับ
โชว์นะครับโชว์นะ คืออะไรเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำมะพร้าวมาตองก่อนนะครับ นุ่มแม่กำลังสอนอยู่นะครับทุกคน
เอาส่วนไหนครับเอาส่วนกากส่วนน้ำ
ส่วนกากไม่เอาครับตากล้องกินไหมตากล้อง เอาไปทิ้งครับไอ้นี้เอาไปทิ้งครับ นี่ครับน้ำมะพร้าวที่สะอาดของเราครับ
โอ้
น้ำมะพร้าวเสร็จแล้วก็ ก็มีผงวุ้นนะครับแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับ ใส่ผงวุ้นลงไปก่อนนะครับ มาดูกันนะครับทุกคนผมลองทำครับ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ เงา คนนะครับคุณแล้วก็เกลือนะครับเกลือไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะครับ คนก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งบนเตานะครับ
คนแบบไหนให้อร่อยครับ
คนมันได้น้ำตาลมันละลายหมดเลย
คืออะไร
คนแบบไหนนะกล้อง <laughs> ไม่นัดกันก่อนนะครับ ผมไปตั้งบนเตาเลยครับทุกคน ตั้งไฟกันเลยนะครับทุกคน แล้วก็กวนนะครับ มันก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ใส่ เนื้อมะพร้าวลงไปนะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บก่อนนะครับทุกคน วุ้นมะพร้าวของเราก็ เสร็จได้ที่แล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เอามาใส่ใน ลูกมะพร้าวนะครับ มาดูครับตากล้อง
หลังจากที่แช่ไว้แช่ไว้นานไหมครับ
ก็พักไว้ประมาณสิบ
พัก
สิบยี่สิบนาทีได้ครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเอาวุ้นมะพร้าวใส่ไปในลูกมะพร้าวแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไป ใส่ในน้ำแข็งนะครับเอาไปแช่ในน้ำแข็งนะครับ เอานะครับทุกคนวุ้นมะพร้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกนะครับทุกคน อ่า สีสันน่ากินมากนะครับทุกคน ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองลูกเล็กๆก่อนนะครับ นี่ครับทุกคน้
โอ
โอ้ แข็งดีเลยครับทุกคนมามาดูครับ นี่ครับ เด้งเลยครับทุกคนเด้งเลยครับ เดี๋ยวลองจิ้มกันนะครับมาลองจิ้มกันนะครับว่ามันจะอร่อยไหม โอ้แข็งครับทุกคนแข็งมากเลยครับ รสชาติมันนะครับ หอมหวานอร่อยนะครับทุกคน หอมหอมน้ำมะพร้าวมากเลยผมไม่ได้เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับเอาน้ำมะพร้าวล้วนๆเลยนะครับ
เราแช่ทั้งทั้งไว้ประมาณกี่ชั่วโมงครับผม
ประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงได้นะครับผมว่านานอยู่เลยครับกว่ามันจะเซ็ตตัวแข็งได้นะครับ แต่ก็คุ้มนะครับอร่อยมากครับ อืม
โอ้คำโตเลยครับ
ตากล้องลองจิ้มไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับเอาเลยครับผม
นี่ครับเด้งเลยครับ ถ้าทุกคนจะไปทำนะครับผมแนะนำว่า เนื้อมะพร้าวเนี่ยทำให้มันเล็กๆหน่อยนะครับ มันจะได้กินง่ายๆนะครับแล้วก็น้ำมันก็ใส่ไปเยอะๆนะครับนี่น้ำมันจะน้อยๆหน่อยนะครับ เนื้อมะพร้าวมากเกินนะครับ แต่เหมือนว่านะครับทุกคนลองทำครับผมลองทำเป็นครั้งแรกเลยครับทุกคนอะไรมากน้ำตาลเกลือนะครับแล้วก็น้ำมะพร้าวมันอร่อยอยู่ในตัวแล้วนะครับ
ใส่ใบเตยนิดนึงก็ได้นะครับถ้าอยากให้มันหอมๆ
อืม ผมว่าอิ่มเลย คนเดียวน่าจะอิ่มเลยผมว่า
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งอิ่มเลยครับทุกคน
โอ้โหนี่ครับ
อืมนี่เป็นวุ้นแบบนี้ครับทุกคนเป็นวุ้นแบบนี้ โคตรอร่อยเลยผมชอบชอบมากเลยครับ ผมว่ากินไม่หมดแน่นอนครับ
นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ลูกบักเอกเลยครับ
นี่ครับทุกคน เด้งเลยครับทุกคนนี่ก็เหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
ก็สไตล์บ้านๆนะครับ
กินไปจนถึงอาทิตย์หน้าเลยครับทุกคน
<laughs>
ผมว่า ใจกินเล่นได้ตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าตอนเช้าขึ้นมาตอนเที่ยงอากาศร้อนๆก็ อร่อยเลยครับทุกคน มาครับทุกคน มาดูแบบใกล้ๆครับ กินไปเรื่อยๆก็เริ่มจะอิ่มอีกแล้วนะครับทุกคนไม่เม็ดครับไม่กินไม่เม็ดครับกินไม่เม็ด อืมครับทุกคน
ไม่หมดหรือไม่เม็ดครับ
ไม่เม็ดกลับมาลองอีกครั้งหนึ่งครับนะครับเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปแล้วไม่ไหวแล้วครับทุกคนอิ่มมากครับ ครับตากล้อง
อืม
เป็นยังไงครับตากล้อง
โอ้โคตรอร่อยเลยครับจริงๆหอมใบเตยด้วยใส่ใบเตยไปประมาณสักนิดนึง
อืมหนึ่งสองใบนะครับ
มันจะมีกลิ่นหอมๆครับ ปกติน้ำน้ำมะพร้าวมันก็หอมอยู่แล้วแต่พอใส่ใบเตยมันโคตรโคตรกลมกล่อมเลย
ครับ เอาละครับผมจบเท่านี้ดีกว่านะครับกินไม่หมดเลยครับก็เหลือประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากทำตามหรือว่าอะไรก็ทำตามในคลิปผมได้นะครับมันอาจจะไม่ดีเหมือนที่คนอื่นเขาทำมาแต่ว่า มันก็พอกินได้แบบง่ายๆนะครับทุกคนแบบไม่ต้องไปอะไรมากมายทำแบบง่ายๆเราทำกินเองได้ค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่มากมายนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับคราวหน้าเราจะพาทุกคนไปทำอะไรที่ไหนก็คอยมาดูกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ